มา NISSAN TIIDAแอร์ไม่เย็นครับ มาจุดรั่วนะครับ เห็นบ่เนาะ ซักซอง จุดรั่วจุดรั่ว ไม่เคยเห็นเนาะ รั่วแล้วก็ ข้างล่าง ไปแล้ว เนี่ย ครับผม นี่ครับจุดรั่วโอลิงแข็ง ท่อไม่รั่วนะครับรั่วโอลิงเนี่ยรอยดูคราบน้ำมันขอบ เปลี่ยนชุดโอลิง หมอกำลังถอดเดี๋ยว หนึ่ง นู่นอีกตัวหนึ่ง ข้างใน เข้าวาล์วเลย ตัวนี้ ดูคราบน้ำมันขอบนั่น NISSAN TIIDAแอร์ไม่เย็น นะ คันนี้ก็เปลี่ยนตู้แอร์ กับฮุนได ซอนนาต้า นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ แล้วรอ ประกอบข้างใน ตอนนี้ก็งานแอร์เหมือนกัน ครับ ตอนนี้ก็งานแอร์เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ไล่ระบบไฟ แล้วก็เปลี่ยนตู้แอร์ ครับตู้แอร์รั่วแล้วก็พวกท่อ ครับ พวกท่อแอร์รั่ว ครับ นี่ครับ ตู้เดิม ตู้รั่ว เพราะตู้เขาแปลงมาแล้ว นะครับ ก็ ตัวนี้ก็2คันตัวนี้ก็งานแอร์ครับ ตัวนี้ก็แอร์ ครับ ตัวนี้ก็ งานเปลี่ยนเกียร์ เอาติด ครับ เปล่าติด ก็เปลี่ยนเกียร์ธรรมดาครับตัวนี้เกียร์ถอยหลังเข้าไม่ได้ ครับ ก็สั่งอะไรครับ ยกเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมนะครับ ท่อแอร์ก็ล้างให้ใหม่แล้ว ครับ ล้างข้างนอกข้างใน ครับ นะก็ ไล่เปลี่ยนพวกชุดโอลิงพวกนี้ครับมันรั่ว ก็ข้างในก็สะอาดครับล้างข้างในด้วย ครับ อันนี้ล้างนะไม่ได้ซื้อใหม่ ครับ ล้างข้างนอกข้างในให้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนรถลิง ครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับผมไม่ลงนะครับ200นิดๆโอเคแวกเลย ข้างใน แล้วก็ท่อ ครับผมก็ เติมน้ำยาเข้าไปแล้ว ก็เย็นปกติแล้วครับท่อก็เย็นละ ไอน้ำขึ้นแล้ว ก็ไฮไซส์ก็150ครับผม น้ำยาก็อยู่ประมาณ20กว่า ครับผม ก็เย็นลงเรื่อยๆครับ กับ NISSAN TIIDA ครับผม ก็เดี๋ยวออกวิ่งทดลองครับ ครับผมเย็นปกติแล้วครับผมพร้อมส่งงาน เดี๋ยวออกวิ่งทดลองกันครับ ครับผม ก็สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อู่วิภาวดีออโต้วิภาวดี28ด้วยนะครับผม ครับผมก็นี่ครับผม ปากซอยวิภาวดี28ครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับผม ครับเนี่ยก็ชื่อไบครับ เนี่ย ป้ายอู่ซ่อมรถครับผม ครับ สวัสดีครับผม